นิลอายุ ยี่สิบเก้า เมื่อปีที่แล้ว เมื่อปีที่แล้ว <laughs> ที่ผ่านมามีหลายเรื่องราวเลยค่ะ ที่ตัวเองได้ทำในชีวิตแล้วมีความสุข รวมถึงความเสียใจ แต่ทุกอย่างทำให้นิลได้เรียนรู้นะ จนมีมุมมองชีวิตที่กว้างขึ้น หลายๆเรื่องที่ตัวเองได้พบเจอเนี่ย มันเป็นเรื่องที่นิลไม่เคยถามใครมาก่อน นิลรับรู้ได้ด้วยตัวเองในภายหลัง ซึ่งกินเวลามากกว่า ห้า ปีเลยนะคะ นิลอยากแบ่งปันคำแนะนำให้กับทุกคน เพื่อไม่ต้องเสียเวลาและเสียใจกับเรื่องบางเรื่องนานเกินไป เราไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกัน เพียงเพราะเราเป็นเพื่อนกันมานาน หลายครั้งที่นิลเจอกับเหตุการณ์ที่มิตรภาพค่อยๆจางหายไป นิลมาคิดได้ว่าที่เราเป็นเพื่อนกันได้ ก็เพราะเราเรียนที่เดียวกัน บ้านอยู่ใกล้กัน หรือว่าเราทำงานที่เดียวกัน และอาศัยอยู่ในห้องพักเดียวกัน ซึ่งถ้าไม่เป็นแบบนั้น เราคงไม่มีวันเป็นเพื่อนกันได้ นิลได้เรียนรู้ว่ามิตรภาพที่จืดจาง หรือใกล้จบ ก็คือเมื่อออกไปเที่ยวด้วยกัน และเราไม่สามารถพูดคุย หรือแลกเปลี่ยนความคิดต่อกันได้อย่างลื่นไหล มันอาจเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายไม่สนใจ หรือว่ามีมุมมองต่อชีวิตที่แตกต่างกับเราอย่างสิ้นเชิง แค่เพราะว่าใครคนนั้นเป็นผู้ใหญ่ ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นน่าเชื่อถือ หรือว่าเป็นคนดีนะคะ ก่อนเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เนี่ย บ่อยครั้งที่เรามักจะมองหาคำแนะนำหรือการยอมรับจากคนที่อายุมากกว่าเรา เพราะเราเชื่อว่าเขารู้มากกว่า และรู้ว่าอะไรดี หรือว่าไม่ดี ไม่หรอกค่ะ พวกเราส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเด็กที่ไม่รู้อะไร เพียงแค่อยู่ในร่างที่ใหญ่ขึ้น และอาจมีประสบการณ์มากกว่าก็แค่นั้น จำไว้ว่าวันหนึ่งเราจะตาย แน่นอนว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่เราอยากจะคิดอยู่ตลอดเวลา แต่บางครั้งเมื่อนิลรู้สึกกังวลใจมากๆกับเรื่องบางอย่าง นิลจะเตือนตัวเองว่าแกไม่ได้เป็นอมตะนะเว้ย แล้วทำไมแกต้องเสียเวลาให้กับเรื่องบ้าๆแบบนี้ด้วย คำว่าวันหนึ่งเราจะตาย มันฟังดูน่ากลัวก็จริงนะคะ แต่นิลคิดว่ามันเป็นความน่ากลัวแบบดีๆ เพราะมันทำให้เราหยุดมองข้ามชีวิต และมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ เนื่องจากเราตระหนักได้แล้วว่าชีวิตของเราสามารถถูกพรากไปได้ตลอดเวลา มีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตนะคะ ที่นิลเอาแต่คิดถึงจุดมุ่งหมายบ่อยมาก จุดมุ่งหมายคืออะไร เราจะหามันได้จากที่ไหน นิลคิดว่าตัวเองถามคำถามผิดค่ะ คำถามมันควรจะเป็นว่าเราอยากให้จุดมุ่งหมายในชีวิตเป็นยังไง นี่คือสิ่งที่นิลคิดในตอนนี้นะคะ ว่าจุดมุ่งหมายไม่ใช่สิ่งที่ค้นพบได้ แต่เป็นสิ่งที่เราเลือกและสร้างมันขึ้นมา ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องมีเพียงข้อเดียว อย่างนิล หนึ่งในจุดมุ่งหมายตอนนี้ก็คือ ทานอาหารที่เป็นประโยชน์และออกกำลังกาย นิลขอร้องเลยว่าอย่าคุ้นเคยกับความโดดเดี่ยว ใช่ค่ะ เราควรสบายใจเมื่ออยู่คนเดียว ใช่ค่ะ เราควรสร้างชีวิตที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใคร แต่เราอย่าคิดนะว่าความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครอบครัว หรือกับเพื่อนสนิทนั้นไม่สำคัญ เราต้องมีใครสักคนค่ะ ที่สามารถโทรหาได้เมื่อตัวเองหมดกำลังใจ ใครสักคนที่สามารถทำเรื่องไร้สาระกับเราได้ ใครสักคนที่จะมาหาเราทันทีเมื่อมีปัญหา ขอแค่คนเดียวก็พอแล้วค่ะ มีคำพูดหนึ่งที่นินเคยได้ยินนะ แล้วมันจับใจมาก เราจำไม่ได้หรอกว่าใช้เวลาอยู่บนโซฟาคนเดียวนานแค่ไหน แต่เราจำช่วงเวลาที่ได้ใช้กับคนที่เรารักและรู้สึกดีด้วยเสมอ หากทุกคนรอบตัวบอกว่าคนคนนี้ไม่ดีต่อเรา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ นั่นไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาไม่ได้รู้จักคนคนนั้นดีเท่าเรานะ แต่อาจเป็นเพราะตัวเรานี่แหละ ที่กำลังโลกสวยเกินไป จากประสบการณ์ที่นินได้เจอนะคะ ส่วนใหญ่พวกเขามักจะพูดถูก และเป็นตัวเราเองที่ตาบอด เราทุกคนจะผ่านการอกหักครั้งแรกไปได้ค่ะ นินสัญญา คนเดียวที่ต้องเชื่อมั่นในตัวเรา ก็คือตัวเราเอง พูดอีกรอบค่ะ คนเดียวที่ต้องเชื่อมั่นในตัวฉัน ก็คือตัวฉันเอง หากเรากำลังรอให้คนอื่นเห็นด้วยกับเป้าหมายของตัวเอง เราคงต้องรอเป็นเวลานาน หรือบางทีอาจจะตลอดไป คำยืนยันหรือการยอมรับที่เราต้องการ ต้องมาจากตัวเองและตัวเองเท่านั้นค่ะ แน่นอนว่าการมีคำสนับสนุนจากครอบครัวและเพื่อนฝูง มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก และนินก็หวังว่าทุกๆคนจะมีคนคนนั้นอยู่ในชีวิต แต่คำสนับสนุนจากพวกเขาไม่ควรเป็นตัวกำหนดว่าเราสามารถทำเรื่องนี้ได้ หรือว่าทำเรื่องนั้นไม่ได้ ทุกวันนี้นินใส่ทุกอย่างลงในปฏิทินค่ะ ในฐานะผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบหลายอย่าง นินไม่สามารถที่จะทำอะไรเหมือนตอนที่ตัวเองอายุ ยี่สิบ ได้ ที่สำคัญก็คือนินจำไม่ได้ค่ะ ว่าตัวเองต้องทำอะไรบ้างในแต่ละสัปดาห์ คือแม้กระทั่งในแต่ละวันยังยากเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นนัดกับหมอฟัน ทานอาหารกลางวันกับเพื่อน พาสุนัขไปเดินเล่น ซื้ออาหารสดเข้าตู้เย็น ละลายอาหารให้น้องหมา เอารถไปล้าง หรือแม้กระทั่งวันหยุด ทุกอย่างนินจับใส่ปฏิทินหมดค่ะ ทำไมนินต้องใช้สมองของตัวเองทำหน้าที่เป็นตู้เก็บของด้วยล่ะคะ ในเมื่อตัวเองสามารถเขียนลงในกระดาษได้ หากใครที่ต้องการใช้เวลาของตัวเองได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องงาน อย่าพลาดวิดีโอนี้นะคะ มันช่วยให้เราสบายขึ้นจริงๆค่ะ คำถามที่นินคิดว่าเราควรถามตัวเอง ไม่ว่าจะเกี่ยวกับงาน มิตรภาพ หรือว่าความสัมพันธ์ ก็เพื่อให้เราพิจารณาว่าสถานการณ์นี้ยังโอเคกับตัวเองอยู่ไหม นั่นก็คือ ถ้าฉันเริ่มต้นใหม่ได้ ฉันจะเลือกสิ่งนี้อีกครั้งหรือเปล่า นินจะลองยกตัวอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ดูนะคะ ลองถามตัวเองค่ะว่า ถ้าตอนนี้ฉันไม่ได้อยู่กับคนคนนี้ ฉันจะยังเลือกเขาอยู่ไหม หรือว่าฉันจะมองหาคนอื่น หากเราเลือกอย่างหลัง นั่นแสดงว่าเราอาจกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ หรือว่าสถานการณ์ที่รู้สึกไม่สบายใจ และไม่เป็นตัวของตัวเอง เมื่อเริ่มทำอะไรสักอย่าง อย่าหยุดจนกว่ามันจะเสร็จ ไม่ว่าจะงานน้อยหรืองานหนัก ทำมันออกมาให้ดี หรือไม่ต้องทำตั้งแต่แรก ตอนที่ได้อ่านประโยคนี้เป็นครั้งแรกนะคะ นินรู้สึกเหมือนโดนตบหน้า เพราะเราเป็นคนคนนั้น คนที่มักจะทำอะไรแบบครึ่งๆกลางๆ นินจำได้ว่าตัวเองเคยอยากจัดตู้เสื้อผ้าใหม่ แต่สุดท้ายก็โยนทุกอย่างกลับเข้าไป ซึ่งทำให้รกกว่าเดิม จริงๆมันอาจจะยังโอเคอยู่นะคะ หากนินไม่ทำตั้งแต่แรก นินนับถือมากเลยนะ สำหรับคนที่ทุ่มเทให้กับงานเล็กๆน้อยๆอย่างตั้งใจ และไม่ปล่อยให้เสร็จแบบครึ่งๆกลางๆ ซึ่งทุกวันนี้นินก็ยังพยายามเป็นคนแบบนั้นอยู่เหมือนกัน การคิดไปเองเป็นสิ่งที่ไม่ช่วยอะไรเลย ถามดีกว่าค่ะ มีใครที่วางแผนสำหรับชีวิตของตัวเองแล้วบ้างคะ ว่าจะเรียนจบตอนอายุ ยี่สิบสอง แต่งงานตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด หรือว่าซื้อบ้านซื้อรถตอนอายุ สามสิบ ทุกอย่างอาจจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ นินไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดขึ้น ดีขึ้น หรือว่าแย่ลงนะคะ เพียงแต่ว่าทางเดินของเราอาจจะแตกต่างออกไปจากที่คิด และนั่นก็ไม่ใช่จุดจบของโลก โอเคไหม เราจะไม่หมกมุ่นอยู่กับคู่มือการใช้ชีวิตที่เราสร้างเอาไว้ในหัวของตัวเอง เราจะเปิดใจกว้าง มองโลกในมุมใหม่ๆ ทะเยอทะยานคว้าสิ่งที่ต้องการ และเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ อยากรู้ไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากเรารอให้โอกาสเดินเข้ามาหา หรือว่ามาเคาะประตูห้อง มันไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เราต้องพาตัวเองออกไปค่ะ ออกไปเผชิญโลกภายนอก หากล้มแล้วเจ็บ เราก็นั่งพักสักแป๊บหนึ่ง ก่อนจะลุกขึ้นเดินไปทำแผล แล้วเดินหน้าต่อไป มันคือสนามเด็กเล่นของเราค่ะ หากว่าเราต้องการให้มันเป็นแบบนั้น บางครั้งนินเผลอทำแก้วน้ำแตก หรือว่าทำเสื้อสีขาวของตัวเองเปื้อนรอยปากกา เมื่อก่อนนินจะโมโหตัวเองมากนะ จนไม่มีความสุขเลยตลอดทั้งวัน แต่ทุกวันนี้นินพยายามที่จะปล่อยวาง เพราะเราต้องการความสงบสุข และไม่ต้องการให้วันดีๆของตัวเอง เสียไปกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ความสุขทางใจอยู่ที่ตัวเราเลือกจะทำค่ะ เราทุกคนมีชีวิตสองชีวิต ซึ่งชีวิตที่สองจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเราตระหนักได้ว่าเรามีเพียงชีวิตเดียว นินไม่รู้ว่าใครเป็นคนนิยามนะคะ แต่ต้องขอขอบคุณมาก เพราะมันทำให้นินตระหนักได้ว่าอย่ามัวแต่ลังเลสิเฮ้ย อยากทำก็ทำเลย เพราะมันคงจะน่าเสียดายมากๆ หากตัวเองต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง นินชอบเขียนความรู้สึกต่างๆ ที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่ลงในกระดาษ แล้วก็เอาใส่กล่องใบหนึ่งไว้ อย่างช่วงเวลาที่รู้สึกเสียใจ เหมือนว่าเราไม่เหลืออะไรแล้ว หรือว่าตอนที่วิตกกังวลกับเรื่องต่างๆ และพอวันหนึ่งที่นินมีโอกาสกลับมาอ่านข้อความเหล่านั้น นินได้แต่ยิ้มแล้วก็หัวเราะกับตัวเอง ไม่ใช่ว่านินกำลังเยาะเย้ย หรือว่าดูถูกความรู้สึกของตัวเองในอดีตนะคะ แต่เพราะนินคิดว่า โอ้โห นี่ฉันผ่านทุกอย่างมาหมดเลยนะเนี่ย เราเข้มแข็งกว่าที่ตัวเองคิดเอาไว้มาก และพวกคุณก็เหมือนกันค่ะ